ยัง Happy birthday
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟซีเด้อ
แต่ทีนี้มันอยากเหมือนเนี่ยเขาไปอยู่ไหนกัน
วันนี้มาเปิดคลิปอยู่หานเค้กพี่น้องเฮาสิมาซื้อเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดบ่าวน้อยเนาะมื้อนี้
อืม
ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเจ็ดโมงนี่แหละพี่น้องสาวตีบออกมานอกกับน้องปลาแต่เบ้นพุ่นแหละเนาะ
ทุ่มครึ่งนะจ้า
ไปแวะเฮือนโมเนาะน้อยหนึ่งเพิ่นมาแต่ปากเสเนาะก็เลย มาซื้อเค้กเลิกมาเดี๋ยวเฮาเบิ่งหานเค้ก
มาอีกเล็กน้อยสิมีแล้วสิมาแล้ว
อ้าว เค้กที่
เอาเค้กเจ้ายิงเลยนะ แล้วหัวแล้วค่ะเอาเค้กจะยิงไปแล้ว
แบบไรปลาซื้อเค้กไปกันนะจะมีคนกินนะปลาเนาะ
อืม
เอาคนหน่อยว่าปลา ก็มีแต่เค้กก็มีแต่เค้กเขียวยิง
แต่แต่ ก็เค้กซูเปอร์แมนเนาะ โดเรมอนดิ
ตัวนี้ว่าปลา
เออเออหันได้หันได้
บัวบัวเห็นบ่
เออ <laughs> มันแบบเป็นหยังเนาะเค้กสื่อเป็นเป็นแบรนด์อันนั้นดิดีอ
ฮัลโหล ที่บัว เออตัวนั้นก็ได้อย่างนั้น สีบัวเนาะ สีบัวเจียวผมประจัง ก็ขึ้นไม่ได้หวาน สีม่วงก็มีนะปลา
อืม
เออตัวนี้ซะ เอาเบื้องนี้เลย
อืม
ก่อนเท่าไรแบบนี้ สีม่วง
ที่หมดคูณสาม
เออเอาตัวนั้น เอาไป
อืม
จ้ะ มาแวะซื้อเค้กพี่น้องมาน้อยนี่ครบหอบสักสี่ปีเนาะ
แล้วสี่เดี๋ยวบ่
เออ
ว่าอีนี่เนาะ
เกิดน้ำลังข่อยปีหนึ่ง
เกิดก่อนหรืออาบ่ได้เกิดพร้อมกัน
เกิดเกิดก่อนเกิดก่อนอีอา
โอ้ซะสี่แล้วนี่
เออ
โหดมากคิดว่าห้ากับเศร้าสองเศร้าสาม
เวลามันมาถาไพ่พี่น้องแป๊บเดียวเบิดปีแป๊บเดียวเบิดปีเนาะ
เอออายุโหดไว้เด้อ
นี่ปีหน้าสาวตีบขนาดจ้าเศร้าหา
อ้า
โหดไว้แม่นว่าหรือเปล่า
อ่า
ใส่ชื่อว่าน้อย Happy Birthday บ่าวน้อย ที่ดีอะเป็นวันที่เนาะ เห็นบ่าวซุกมาซื้อเค้กบ่
ว่าได้เลยเขาก็มาเฮ็ดตั้งแต่น้อยเพิ่นมาซื้ออันเบี้ยหนึ่ง
ว่า โอ้บ่าวน้อยมาซื้อเบียร์ เพิ่นจักเฮ็ดอิหยังกินอยู่เรือนก็ยังบ่รู้เนาะแบบ กินหมี่บ่เพิ่นว่าคนเนาะ
อื ม
เว้าหยอกกันน่ะนะพี่น้อง น้องป้ากินบ่ตำข้าวปุ้นซื้อมาตำ
ไอ้
ฮักว่าสู้ตำเห็นกินเฮาก็ซื้อมาตำอีกเฮาบ่ได้กิน
ไอ้ซูกระตำนะนะ เนี่ยขนาดจะไม่มีใครกินน้ำมันดิ
มาซื้อเค้กพี่น้องไปเซอร์ไพรส์บ่าวน้อยเนาะเฮาก็บ่มีหยังให้นอกจากเค้กเนาะเค้กก้อนหนึ่งกะ
แนมแนมหาแนมซื้อ พอแล้วเนาะเขาว่าสิซื้อให้จะได้ก่อนหนึ่งอย่าง
กะอบอุ่นอยู่ <laughs> ก้อนเดียวหั่นแหละล่ะ
พอแล้วเนาะ สองก่อนเดียวมันก็เหลือ
เพราะว่ามันซื้อไปกะบ่มีคนกินดอกเด็กน้อยก็บ่อยู่
อืมเด็กๆเราหันเด้เด็กๆเราหลาย
เออ
กินพูดละข้ามสภาพบ่
เขาก็น่าจะ สลองหน่อยหนึ่งเนาะกินเบียร์ประมาณนี้เด้อพี่น้องวันเกิดก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก
เออ
อยู่บ้านเนาะกินนำทีมงานหน่อยหนึ่งหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาจ่ายค่าเค้กเอื้อยแล้วก่อน
แสนสามบ่ เอายัง
หาเบิ่งตอนจ่ายเงินก่อนได้ ตอนนี้มาฮอดเทือนแล้วเด้อพี่น้อง เฮาสิเอาเค้ก ไป ให้บ่าวน้อยเป่าเนาะ เพิ่นนั่งถ่าอยู่เรือนเพิ่นกินกับเล็กๆเพิ่นหั้นแหละสาวตีบแซดเพิ่นแซดหาสาวตีบว่ามาตี้เพิ่นว่า แต่ว่าเฮากำลังมากับน้องปลาเนาะ มาแต่ซื้อเค้กพี่น้อง ไปะเฮาไต่เสียบเทียนเลยเนาะ ขี่รถมาสองคน <laughs> จนเลยเละบ่จัก <laughs> นี่พี่น้องเค้กค่ะ
เปิดแบบ บ่ได้บ่ได้ ว่าน้อยเกิดมือเดียวกันกับทานไก่ซ้อนพรหมวิหาร วันเกิดวันน้อย
เห็นว่าปะ
วันเกิดทานไก่ซ้อนพรหมวิหารวันที่สิบสามเดือนสิบสองนี่
เออ <laughs> ไปหยอกมันเด้อ
เออเกิดมือเดียวกันกับทานไก่ซ้อนพุ่นนะบ่ธรรมดาบ่
โอ้ ธรรมดาเนาะ
นะ
วันเกิดเพิ่นมื้อนี้เพิ่นกินเด็กๆน้อยๆพี่น้อง นี่โอ้เทียนคือหลอดน้อยเนาะ
อืมเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนใหม่
อืม
สงสัยประหยัดงบนะ
เขาปิดเพลงมันคือจังบ่ได้ยินเลยเนาะ
อืม
อยู่ห้องน้ำ
พอดีได้ไขประตูออกหนักมากอันนี้โดเฮ้ย สปาร์ค ตอนนี้มันกำลังอยู่ห้องน้ำนะพี่น้อง
น้อยๆมึงคนไหนมึงสิได้เอ้ากูอยากกูสินะ
เดี๋ยวอีหยัง
มึงคนไหนมึงสิได้เอ้ากูอยากกูสิ ไล่ในตีลูกเต้ากูสิตื่น กูอยากถ่ายคลิปถ่ายยังแล้วมาก่อนแล้ว ไล่เด้อ
ตอนนี้ตอนนี้กำลังเตรียมแผนการพี่น้อง น่าแนวเลยเนาะบ่าวหน่อย
ยัง
Happy birthday
พี่น้องก็ยืนตามเป็นชั่วโมง
พอมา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 อยู่นาสิ
<laughs>
พะโบออกมาตอนนั้นใครประตูไว้สิแต่ลูก
อาบน้ำเพิ่งเด้อสุขสันต์วันเกิดบ่าวน้อยเด้อ ขอหมอบเจ้าสี่ปีพี่น้องเฒ่าเลยนะ
เถ่าแล้วเนาะ โอ้คนเป็นผู้สาวกูดูว่ากูจะดีใจกับโตเลยแล้วนี่
มีแต่โมติ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจเด้อ สาวตีบกับน้องปลามาสบายเนาะ
โอ้เกือบมันปลาหำ
เห็นแล้ว เห็นอันนี้ไว้เดียว
ตอนนี้น้องเซอร์ไพรส์บ่าวน้อยมื้อนี้เดี๋ยวเขาไปนั่งถามเพิ่นอยู่พุ่นเนาะเพิ่นไป
ใส่สนิปของว่า
ใส่เครื่องก็จ้าสาวสียืนถ่า
เออใครประตูมาปุ่นว่าเอ้ามันคือถือกล่องเลยวะ
เขาเรียกว่าพวกเล็กหน่อยมันยืน
มิ้นเอียงมาเพิ่นว่า
เออพวกมิ้นเอียง
เขาจูดอะไรเด้แนวตายอ่าไม่ขีดเนาะ
กับไผ่อะนะเนาะ
เออ
แต่ไอ้น้อยมิ้นเอียงวะ
เดี๋ยวไปเบิ่งอันนั้นอยู่เพื่อนกลัวเพิ่นเฮ็ดหยังกินไป
พ่ออีบ๊อบว่าไม่ไหวนี่เนาะ เดี๋ยวมันมาถ่ายได้ถึงเนาะ
ยืนถ่าจนเมื่อย นี่นี่ทานเครื่องขนาดนั้นชั่วโมงนึงกับแม่เอา
มาตัดเค้กนะ
เปล่า อยากกินข้าวที่นี่ก็ปลา แค่ได้กิน ว้า
ปีกอันน่ะเด้เฮ็ดกิน
วเด็กๆ
สบายดีเด้อพี่น้องเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดลูกซี่
เฮ็ดหยังกินนะลูกซีด
เฮ็ดลูกซี่เออ เฮ็ดแต่ลูกซี่นั่นแหละ
เมนูลูกซีดเนาะเห็นเด้พี่น้องปิ้งลูกซีดบ่
ป้า
เออ
ปลาที่เจ้า
มันว่า
ฮอตหลอกฮอตใจ
มันบิดมันว่าสิบ่เฮ็ดซักมื้อนี้
ได้ยินแต่
อันนี้คนเสียนาอยู่ไงอย่างจักกินมีคนละห่อเอาเป็นอย่าง เล็กๆคน
ปิ้งลูกซี่นะนั่งปิ้งลูกซี่ก็นั่งลิ้นนำกันซื่อ
นี่เด้พี่น้อง เนาะนั่งแบบ
เออ
เออ
ซิวๆ
แบบว่า
เที่ยวเออ
ฟิวแบบเขาดาวเนาะปิ่งลูกซีน
กินเบียร์เออ
<laughs> จิ๊บกับเล็กๆคนผูกลูกเต่าเล่ากอง <laughs> เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
ลูกเต้าเล่าดาบสูถอดเอาน้ำที่สู
เออถอดเอามันแสบนะคะ
ไปเดี๋ยวพี่น้อง
เออ
หานั่งซุ่มแซวกันอยู่พุ่นเนาะ
นี่เนาะโตโตสีแดงนี่เนาะโตท่านละเสียบใหม่
ถอดน้ำอันเออ เออเออ
ถอด
ค่ะกันนี่
นั่นน่ะถอด
เอามาวางแล้วก็ถอด
ถอดน้ำมันอ่อนๆไฟอ่อนๆ
เฮ็ดเป็นดอกไม้
กินลูกศิษย์เอาพ่อเลยลูกเนาะ
ดีออกออกออกลูก
ตัดครึ่งแล้วก็ถอด
เอาไหมเอาไหม
กินบ่เค้กเขา ตัดก่อนก็ได้บ่เค้กนี่
ยังคือสิตายก่อน
ได้อยากก็ตากิน
กินนะ กินน้ำลูกเนาะกินบ่ลูก
แม่กินได้
อืม
จะคว้าเค้กมันบ่กินหรอกพี่เนาะ เดี๋ยวเอาป่าให้น้องๆกินเนาะ เออสิป่าให้กิน
พ่อบ่กินเนาะพ่อเนาะ
พ่อบ่กินหรอกให้ลูกมันกินซะ
เป็นแต่แม่ดี
ก็สิตัดเค้กให้เด็กๆกินสบายดีพี่น้องนะตี้
สบายดี
อ้าวจังสันแล้วก็ใส่บ่ให้กินเค้กเลย
อืม อืม นี่เนาะจานก็มีบ่ต้องล้างจาน
เอออ่า กินเค้กพี่น้อง อืมแต่ก้องมันมาปาดแล้วเขาเป็นคนปาดเองเนาะ
อืม
โอ้มีหมากันนั่นนะ
เป็นหยัง
ทำไมเราอ้วนจังอ่ะเออ
หมาเยอะก็เขิน บอดี้พ่อแม่
เซอร์ดี้
เออเซอรี่
เซอร์ดี้ปลอม
เซอรี่ปลอม ใช้จานมา
เนี่ย
เอาไปเข้าไปมา เอาเค้กให้เล็กๆกินก่อนพี่น้อง
โอเคไปดูกิน
ป้าเหมือนเรียนแม่ผู้ดีแม่จะไปอยู่เนาะ
เออ
อย่าบอกอย่าบ้านใช้ปลาไม่ใครอยู่พี่น้องก็เป็นคมๆมาหมากัน
อ้าวเซอร์ดี้ปลอม
อ๋อ
มันทำไมของจริง <laughs> ของจริงมันก็สมๆหวาน
อ้าวใช่แหละ
ยังวันเกิดไผอีกสู้บัดนี้
ๆอือฮึต่อไปมันเกิดไปเออตีบ
ยังมันเกิดข่อยเด้อเดือนสี่พุ่น
<laughs> ต่อไปเออตีบไม่นอนเดือนสี่
เถ่าอะไรพี่น้องเอาเด้อสมาเถ่าไว้เถอะเนาะ
มันเป็นปี สู้เกิดตายสู้
เดี๋ยวปีเลย
โอ้ย
บักอันเนี่ยสบักอันเดือนไหนบักอัน
เอื้อยสิเขาเด็กซ้ำเด้อล่ะ อ้าว
ใส่บ่วง
โอ้ จักความไว้ถูกเอาอีก
ต่อไปเป็นเออเออตีบมั้ง
เอาบ่วงมาให้ละ
เดือนสี่ผู้ปีใหม่ผู้ยังเฮิงอยู่
มันเอาให้บ่วงนอนเด้อ
แซ่บแซ่บ
เขา
เอาจานมาเอาแล้วเดี๋ยวสิเอาบ่วงตักเอามาของปาก
อืม
เป็นแบบ
อร่อย
ฮะ
แซ่บป่ะสิ
แซ่บ
แซ่บปะ เดี๋ยวจะคล้องมา <laughs> จะคล้องมันเกิดมาแล้วพี่น้อง
เอาแล่มาถึงมาหอดพี่เนาะ สวัสดีเด้อ
เกิดยังไงก็อาบน้ำให้กินแล้วมาเด้อ
เออ
จะคอยอาบน้ำอยู่เด้อหุ่นยายดูเต่าเรากองอยู่กิ
เออแปดโมงเลยเนาะ กินกินลูกกิน
กินก็พอ
ลูกจุ่ม
เล็กๆก็โคตรได้
พอแต่บ่เงาเนาะคันบ่มีเขาก็คือจังคือสิเงาเงา
แซ่อยู่กระตูบเนาะ พี่น้อง บ่าวสุกสิมาเซอร์ไพรส์เนาะบ่าวน้อยๆหลังจากเฮา อันนั้นเป่าเค้กเนาะสาวตีบเซอร์ไพรส์เพิ่นแล้วเดี๋ยวสาวตีบสิมาถ่าย อันบ่าวสุกเซอร์ไพรส์น้องครั้งแรกให้เบิ่งนำเนาะพี่น้อง
โอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
เดี๋ยวข่อยถ่ายพี่น้องเบิ่งนำเลยเด้อ ต่อหน่อยหนึ่ง
เค้กวันเกิดเนาะ
ป้าเจะของวันเกิดกระทือไม่เลยพี่น้อง
กำลังสีบันเด้งเลยนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ป้าเหมือนนี้บ่าวน้อย
ฟังพกซองอยู่ว่ามื้อนี้
มีแตะโมแต่อายเด้เซอร์บอกเซอร์ไพรส์
สองสี่ เอาห้องนี่แหละ
Happy birthday to you
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you อ่า
โอ้ยโมเมนต์นี้นะ
อันนี้ครั้งแรกเนาะพี่น้องในชีวิต
พี่อายเนาะกดนะ
ครั้งแรกในชีวิต
เค้กมาเซอร์ไพรส์เนาะ
บ่าวซุกถือเค้กให้น้อง
แน่มาดึงวะเนี่ยดึง
บ่มีแนวดึงบ่มีของขวัญเด้อพี่น้องให้แต่เค้กเนาะ
น้อยเนาะขอบใจเด้อขอบใจสุกเนาะ
กันใส่กวดมันคือจะหอน
ซื้อเค้กมาไหม เป่าก่อนนะบัตร
เออ
เออ มันสิโมดเลย
พี่น้องให้
ว้าว
เค้กเนาะ
หอมแก้มหอมแก้มนะตี้
กอดกันได้
หอมตัวหน่อย
กอดกันก็ได้
ลูกกะหอมนะ บ่เคยหอมเนาะ
ตอนยังหน่อยมันยังตีกันเลยพี่น้อง
กอดข้อ
พี่น้อง เขินกันพี่น้อง
ถ่ายรูปไปก่อนก่อนก็กัน
มุมมุมมันเขินกัน
พี่น้อง
ม่วนๆเด้อ
ถ่ายรูปถ่ายรูปมาจะถ่ายรูปกอดก็ไอ้กับน้องให้
มาชิมาปิ้งลูกศิษย์
เปลี่ยนลูกศิษย์พี่น้อง นั่งแบบว่าเอาเตามาอยู่กลางด้วยเนาะ อ่าฟิวแบบ นั่งแบบชิว
นั่งโต๊ะลมหนาว
ๆกินแบบว่าผิวลูกศิษย์เบิด <laughs> เลี้ยงเล็กๆเนาะทีมงานเบาหน่อยพูดดูเพิ่น
ว่าสิบ่จัดเท่านั้น
นั่งเล่นแบบผิวแบบจักสีพอดีเนาะไม่ต้องกินอิหยังเรากินลูกศิษย์ก็พอแล้ว
อะไรสู้สู้บ่มีแนวห้องบ่ สู้ใส่
อ๋อเขาใส่อันนั้นอยู่
ใช่ยัง
ใส่ดินบอก
กินบ่
เออ
มาติ่งพร้อมกันโดดบาทเดียว
เออเขาก็คอยปีนคอยยังน้ำไผ่มันสิแห้งมันสิไหมก่อนสุก ตัวนี้ทอดเอาพี่น้อง น้ำมันทำอะไรทอดอะไรจะซ้ำนี้เนาะ แบบปิ้งท่าเจียวมาละ
มันเป็นแบบ
ไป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 
เอาไหม นั่งนั่ง
ตีบ้องดีๆนางตีบ้องดีๆโอ้มาอีดูผีแกงหางผู้
เอามายังเลย
คือน้อยขากเถอะเออ
โอ้
เออแหละ
เอาห่วงนี่
หน่อยคือข้องมือเสื้อหันแด
เออบ้างแดดก็ได้
อ่า
มายัด
มาสิเอามาท่าอันนั้นเจียวบ่วงกระยะมันท่าบ่ทั่ว
ผ้าจะต้อง
โอ้ทามาละ
เออทุกพัว
โอ้ยดูฟี
ใหญ่มันกินหน่อยจัง
อ๋อ พูดไปนั่งนะพู
ป้าพี่น้องเลย
ออกไปนอก
เสียวแมวโฟ
เดี๋ยววน
ไปเดี๋ยวปีกก่อน บ่าวน้อยภาษีบันเทิงแบบฟังเพลงแบบชิวๆนั่งปีกลูกสี
นั่งบอก
ไลฟ์สดดี
เนาะได้ไหมได้สิได้
แต่งชุด
ไลฟ์ไม่ได้น้อย
เออวันเกิดบ่าวน้อยฉลองวันเกิดบ่าวน้อยจักว่า นางปิ้งลูกศิลกับเล็กๆ เอ้ยกินอันหนึ่งก็อีกนี่ลูกศิล
เอียงอมน้ำมัน
เออมันมันบ่เสด็จ
บาทมันยาบ่
มันเดี๋ยวเอาถอดน้ำมันหน่อยแล้วไปถอดน้ำมันมันจะอม
ไปเดี๋ยวสิท่าอันนี้ก็ใส่ลูกศิล อืมพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกูว่าโอ้ยบอย
บรรยากาศ
กินกินกินบรรยากาศงานวันเกิดบ่าวน้อยปีลูกศิลกับเขา
กินตำมันนะยิ้ม
เออกะจี้เขา
แต่กูจิ้มตัวมาละ
นี่เด้เสียไปเจ๊พุ่นเอาไปพุ่นเด้อ
เอาขังหัว
เอ้า มาหลายเรื่องเนาะ
ใช่เหรอ เป็นน้ำกู
แค่มาเบิ้งเขาว่าจะเอาตรงไหน
เป็นน้ำกูปีกนะฮะ
เป็นน้ำกู
ตัวมาละแซ่บ
แบบเบิ้ง
แซ่บนะ อุ้ยเอือบสู้เอือบเอือบ
เบิร์ดเลยดิ
เบิดอ่ะ
มาละเบิด
เออเนาะมือไหนไปซื้อมาอีกกระป๋องมัน ไว้ปิ้งดูสิกินเนาะ
อืม
มือ
ป้าดพี่น้องกินยัวเนียยัวเนีย
เป็นลูกศินี่เนาะจะกินโซจูเนาะ
อืมเรื่องง่าย
เนาะ
ปิ้งลูกซีน
กินโซจูป่ะเนี่ย
ปิ้งลูกซีนกินกับเขา
แจกบ่
แสบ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 
เขาได้ร้ายนี่ไหม
นัวให้ตัวนั้นแซ่บ
เออนี่ให้คำตอบได้หรือเปล่า
อร่อย
เฮ้ยสามคน
ตอนยัง
นี่ท่าน้าโพด
เดี๋ยวค่อยเอา
ค่าน้อยน้อยหนึ่งบาท
มันมีแผล เอียงก่อน
ไปพี่น้องกินก่อนจ้า
นาอะไรจะมันเข้ม
มันมีกอยไอ้สุก
พอกันคลิปหน้าเด้อสนะ
คือว่าหมอยมาปล่อย
วันเกิดบ่าวน้อยอบอุ่นอบเอาเนาะ
ใจเด้อสำหรับเค้กมันเกิด
จ้า
ว่าด้วยไปกินด้วยแหละ
บายพอกันคลิปหน้า
เอามาอีก
โอเค มือหนาหมูปิ่น ไปพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ
เกี่ยวครับ